สวัสดีค่ะนีน่าเองนะคะนีน่าจาก ninabeautyworld นะคะ วันนี้มาในรูปแบบแปลกอีกแล้วนะคะ แต่ว่ามากับถุงสองถุงสีชมพูใหญ่ยักษ์อันนี้นะคะ ก็ เดากันได้เลยว่าวันนี้เนี่ยนีน่าจะมาเปิดถุงให้ดูนะคะ ปกติแล้วเนี่ยเวลานีน่าเปิด new item ใหม่ๆเนี่ยก็จะถ่ายรูปลงบน Facebook Fanpage ของนีน่าเนาะ ninabeautyworld นะคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะด้วยความที่ว่า Eve and Boy นะคะ ตริง ให้ของเรามาเยอะมากๆนะคะ เนื่องในโอกาสการ renovate shop นะคะ ใหม่ล่าสุดที่อยู่ตรงสยามนะคะ สยามสแควร์นะคะ ฝั่งร้อน ก็ได้ถุงสองถุงนี้แบบยักษ์มากหนักมากนะคะ ไหนๆเราก็ถือกันมานะคะ เหนื่อยยากลำบากนะคะ ด้วยความที่ของเยอะจริงๆ ก็จะขอมาเปิดถุงให้ดูกันสดๆเลย อันนี้สารภาพเลยว่ายังไม่ได้เปิดดูแค่แง้มๆดูเฉยๆนะคะ ยังไม่ทราบว่า ข้างในเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ วันนี้เนี่ยจะมาเปิดให้ดูกันสดๆตรงนี้เลยนะคะ จะรู้ไปพร้อมๆกับนีน่าเลยว่าในถุงยักษ์สองถุงนี้เนี่ย มีอะไรบ้างนะคะ เริ่มเลยนะคะ มาเริ่มจาก ถุงแรกกันก่อนนะ โอเค เริ่มนะคะ กล่องแรกนะคะ อันนี้เป็น Sparkle Coffee Tea Drinkers Whitening Toothpaste นะคะ ดูจากกล่องก็น่าจะรู้ว่าน่าจะเป็นยาสีฟันนะคะสำหรับ คนที่ชอบดื่มชาดื่มกาแฟนะคะ อาจจะช่วยทำให้ฟันเราขาว สะอาดมากขึ้นอ่ะใช่ด้วยอันนี้ของ Sparkle นะคะ จะมียาสีฟันอันนี้ คือมันจะเขียนเลยว่าเป็น Coffee and Tea Drinkers นะคะ คือคนที่ชอบดื่มชาเนาะ โอเค ตัวหลอดก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาประมาณนี้นะคะ เออดีเนาะ เดี๋ยวนี้มียาสีฟันแบบสำหรับคนที่ชอบดื่มชาดื่มกาแฟเป็นสิ่งที่ดีนะคะ แล้วก็ในกล่องเนี่ยเขาก็จะมี แปรงสีฟันมาให้เราด้วยนะคะของ Sparkle เหมือนกันเนาะ แล้วก็ เย่มีแก้วนะคะสำหรับใส่กาแฟสำหรับคนรักกาแฟเนาะ ซึ่งจริงๆ Sparkle เนี่ย นะก็เคยลองตัวที่ขัดฟันขาวของเขาแล้วนะ ซึ่งก็โอเคมากๆเหมือนกันนะคะ กล่องแรกผ่านไปนะคะ มาในรูปแบบกล่องเนาะ ต่อมานะคะ อันนี้ก็เป็นอีกกล่องหนึ่ง อันนี้เป็น U-Tip นะคะ กล่องสีชมพูน่ารักมาก ชื่อว่า U-Tip Lovely S Lipstick Gift Set นะคะ เป็น Gift Set แหละ น่าจะเป็น ลิปสติก อ่า เปิดออกมานะคะ รูปร่างหน้าตาประมาณนี้นะ อ่ะ อันนี้นะคะเป็น ลิปสติกนะคะ เป็น U-Tip Lovely Secret Lipstick นะคะ มีทั้งหมด สี่สีนะคะ น่ารักมากเลย ในรูปหัวใจ ริง อุ้ย แล้วก็จะมีตัวลิป น่าจะเป็นลิปบาล์มหรือลิปมันนะคะ อีก สามอัน นี่นะคะ อันนี้เปิดได้ อืม จะเป็นลักษณะแบบบาล์มนิดนึงนะ นี่นะเชื่อว่าสีไม่น่าจะสดเข้มมากนะคะ โอเค เซฟไปอีกหนึ่งกล่องนะคะ ขอบคุณ YouTube ค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้เป็นถุงมาเลยเป็น ซี เอ ให้อะไรเรามานะคะ เป็น อ๋อ อันนี้เป็นตัว เอ่อ ยู วี protection นะคะ ก็เป็นกันแดดนะคะ ตัวแรกเนี่ยเป็น True White อี เอ็กซ์ นะคะ Perfect Protector นะคะ นี่ ข้างหลังเขียนชัดเจนว่า สี่ ประสิทธิภาพในหนึ่งเดียวนะคะ บำรุงผิวกระจ่างใสพร้อมกันแดดสูงสุดเนี่ย อันนี้เป็น เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ บวก สี่ บวกนะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะ เป็น True White อี เอ็กซ์ Power Block ยู วี นะคะ อันนี้เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่กันแดดเนื้อลิควิดนะคะ สบายผิวไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ บวก สี่ บวกเหมือนกันค่ะ อันนี้กันน้ำด้วยเนาะ อันนี้เนี่ยสามารถใช้ได้กับทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวกายเนาะ for face and body ส่วนอันนี้เนี่ย for face นะคะ มีสองตัว ขอบคุณ ซี เอ ค่ะ ต่อมา อันนี้มาเป็นถุงเนาะ อันนี้เป็นของ Bisous Bisous นะคะ เป็นแบรนด์ที่แบรนด์โปรดอีกหนึ่งแบรนด์ของนีน่านะคะ ของ Bisous Bisous เนี่ยตัวนี้เป็น Loose Powder นะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูดีกว่า น่ารักมากมาย packaging น่ารักมากเลยอะ คือเนี่ยชอบตรงที่ว่าถ้ามันเป็นแป้งฝุ่นแล้วก็ packaging เล็กขนาดนี้เราก็สามารถพกติดตัวไปไหนมาไหนได้เห็นไหม มีพัฟด้วยเล็กๆ น่ารักมากเลยอะ อันนี้ชื่อเต็มๆของมันนะคะ คือ เอ่อ เดี๋ยวนะ ไว้ Loose Powder with Tourmaline นะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะ นี่เป็น Bisous Bisous Starry Jewel นะคะ Velvet Liquid Lipstick ค่ะ เป็นคล้ายๆ Lip Gloss เนาะ แต่ว่าเนื้อจะค่อนข้างชัดเจนเหมือนลิปสติกนะคะ นี่ อันนี้สี เอ่อ เบอร์หนึ่งนะคะ Orange Topaz ยังไม่หมดหนึ่งถุงเลยนะ แป๊บหนึ่งนะ ขอบคุณบิซูบิซูนะคะ เอ่อ อันนี้คราวนี้เนี่ยก็จะมาแยกส่วนกันนะ อันนี้จะเป็นของ Marisa Kiss นะคะ ซึ่งแบรนด์เก่าเขาก็คือ Kiss Skincare ที่น่าเคยรีวิวตัว เอ่อ Sleeping Mask นะ อันนั้นเจ๋งจริงๆ แล้วก็จะมีตัวโฟมล้างหน้าที่เป็น mud foam นะคะ ส่วนนี้เนี่ยเป็น Sleeping Pack เนี่ยเชื่อว่าเป็นตัวเดียวกับที่เนี่ยชอบแหละ แต่ว่าอันนี้เนี่ย Renovate Packaging ใหม่นะคะ ชื่อว่า Marisa Kiss นะคะ เป็น เอ่อ ที่ตอนนั้นเคยรีวิวก็คือเราทาก่อนนอนนะคะ แล้วก็ตื่นขึ้นมาเราล้างออกเนี่ยน่าจะแบบขาวใสวิ้ง แล้วก็คือน่าจะใช้แบบวันไหนที่น่าต้องการการแบบบำรุงมากเป็นพิเศษ คือหน้าไม่ไหวแล้ว แล้วตื่นเช้ามาจะต้องไปงานนะคะ ตัวนี้ work จริงๆ อันนี้เคยรีวิวให้ดูแล้ว กลับไปดูได้เนาะ ต่อมานะคะ อันนี้เป็น อ่าอันนี้ Bifesta นะคะ เป็นตัวล้างเครื่องสำอางตัวนี้หลายๆคนน่าจะรู้จักอยู่แล้วเนาะ Bifesta Cleansing Lotion Sebum นะคะ เป็นโลชั่นน้ำเช็ดเครื่องสำอางและทำความสะอาดผิว สูตรนี้เป็นสูตรกระชับรูขุมขนนะคะสำหรับผิวผสมถึงผิวมัน ซึ่งเป็นผิวนีน่าเลยค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้เป็นของ โอ พี ไอ ว้ายน่ารักมาก น่ารักมากเลย อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ตกแต่งเล็บก็คือยาทาเล็บนะคะ เป็นเซตนะคะ เป็นขวดจิ๋วแหละ มันมีตัว top coat สองอันนะคะ ตัวใสๆสองตัวนี้ แล้วก็มีสีสองสีเป็นสีเข้มๆอ่ะ น่ารักมากเลย ขอบคุณ โอ พี ไอ นะคะ ต่อมาอันนี้ อันนี้เอ่อเป็นชื่อว่าแบรนด์ ดับเบิลยู เซเว่น นะคะ ตัวนี้คือ Palette Natural Nude Eye Color Palette นะ ชื่อว่า In the Night นะคะ แบรนด์นี้ยังไม่เคยได้ยินนะ แต่ว่าเดี๋ยวขอลองเปิดให้เพื่อนๆได้ดูกันดีกว่าว่าจะเป็นไง คือดูจากแพคเกจจิ้งข้างนอกแอบทำให้นึกถึง Urban Decay ไหม ตัว Naked Palette เนาะ แต่ว่าเดี๋ยวเราลองมาดูสีข้างในกันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะคะ อันนี้เป็นกล่องเหล็กนะคะ อ่า เปิดออกมานะคะ ก็จะมีสีนะคะ นี่ทั้งหมด สิบสอง สีนะคะ ก็อาจจะไม่ไม่เหมือน Naked Palette ไปซะทีเดียว เพราะว่ามันมีสีที่ค่อนข้างหลากหลายมากกว่านะคะ เอ่อ แล้วก็มีแปรงให้มาด้วยนะคะ เป็นแปรงสองหัวนะคะ ด้านหนึ่งเป็นหัวฟองน้ำนะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งเป็นหัวสำหรับทาอายแชโดว์ค่ะ ก็เป็นแบรนด์น้องใหม่เนาะ ชื่อว่า ดับเบิลยู เซเว่น นะคะ โอเค ต่อไป ขออนุญาตเอาออกมาวางไว้ข้างหน้าก่อนนะ จะได้ไม่ต้องหยิบหลายๆรอบนะคะ โอเค ต่อมานะคะเป็นของ Biore ค่ะ เป็นตัวกันแดดนะคะ อันนี้เป็น Biore ยู วี Tint Milk นะคะ เป็นโลชั่นน้ำนมป้องกันแสงแดดสำหรับผิวหน้า อันนี้เนี่ย เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ สองบวกนะคะ มีสีด้วย อันนี้สี light นะคะ ขอบคุณ Biore นะคะ แล้วก็มีของ อ่าโอเค อันนี้มันมาด้วยกัน Melissa Kiss นะคะ มีตัว Sleeping Mask เนาะ แล้วอันนี้เป็นตัว No Worry Acela Care Cream นะคะ ไม่แน่ใจอ่านถูกหรือเปล่า เป็น Sweet Pea Blossom นะคะ เขาบอกว่า apply No Worry Acela Care Cream morning and evening slightly on armpit อ๋อ คือสำหรับรักแร้ค่ะ ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวใต้วงแขนนะคะ น่าจะทำให้ผิวใต้วงแขนของเราเนี่ยกระจ่างใสมากยิ่งขึ้น ตัวนี้ยังไม่เคยลอง เดี๋ยวอาจจะต้องลองดูนะ แปลกดีนะคะ อันนี้ของ Melissa Kiss นะคะ เดียวกัน ต่อมานะคะ อันนี้ อาร์ เจ เค ค่ะ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ยี่ห้อที่นีน่าใช้เป็นประจำอยู่แล้วเนาะของเกาหลีนะคะ เวชสำอางเกาหลี ตัวนี้เนี่ยเป็น Best Korea Collection นะคะ Anti-Aging Firmer and Tighter Skin Look Young นะคะ เอ่อ มันคืออะไรนะคะ มันคือเซรั่มมาสค่ะ อ๋อ น่าใช้มาก มันเป็น เอ่อ Best Collagen Serum Mask นะคะ ก็คือเป็นมาสแบบ sheet mask นะคะ ให้ดูข้างหลัง เป็น sheet mask นะคะที่เอ่อเป็นคอลลาเจนจริงจังนะ แล้วก็มีเซรั่มด้วย packaging น่ารักมากมาย น่าจะพกสะดวกดีนะคะ อันนี้ของ อาร์ เจ เค ขอบคุณค่ะ แล้วก็มีของ เค เอ นะคะ ตัวนี้ก็เป็น ยู วี เหมือนกันสงสัย ช่วงนี้กำลังจะใกล้เข้าหน้าร้อนนะคะ ทุกๆแบรนด์ก็มีตัว ยู วี ใหม่ๆนะคะ มาให้เราลองใช้นะคะ อันนี้เป็น เค เอ ยู วี Sunlock นะคะ อันนี้ เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวกนะคะ แล้วก็ พี เอ สาม บวกค่ะ ปกป้องทั้ง ยู วี เอ แล้วก็ ยู วี บี นะคะ เขาบอกว่าโลชั่นกันแดดนะคะ เนื้อบางเบา สูตรสำหรับผู้ที่ชื่นชอบกิจกรรมกลางแจ้งไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ ซึมซาบไว ปกป้องการทำร้ายผิวหน้าและผิวกายจากรังสี ยู วี บี ได้สูงกว่า เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก และ ยู วี เอ ด้วยค่า พี เอ สาม บวกยาวนานเป็นพิเศษนะคะ ตัวนี้ก็น่าจะเหมาะกับคนที่ชอบแบบกีฬากลางแจ้งนะคะ ขอบคุณ เค เอ ค่ะ ต่อมานะจะเป็นลิปสติกนะคะ อันนี้ของ Passion View นะคะ สีนี้จริงๆเนี่ยเคยรีวิวไปแล้วแหละ เนี่ยเคยสวอชแล้วด้วยนะคะ เข้าไปดูได้ใน ninabeautyworld dot com นะคะ อันนี้ชื่อสี Kwanza in South Africa นะคะ จำได้ว่าสีเนี้ยจะออกสีส้มๆนิดนึงนะคะ ส้มแบบส้มจริงจังอะค่ะ เป็น collection limited ของเขานะคะ น่ารักมากมาย ต่อมานะคะเป็นลิปสติกค่ะของ Revlon นะคะ อันนี้ห่อแพ็คมาอย่างดีนะคะเอ่อชื่อสีที่น่าได้นะคะคือสี Super Lustrous Lipstick นะคะ ครีมนะคะ เนื้อครีม ชื่อสี Pink in the Afternoon นะคะ สี่หนึ่งห้า นะคะ อยากดูสีไหมอะ แกะให้ดูเลยก็ได้กรึบ จะได้เห็นนะว่าสีนี้เนี่ย ข้างในเป็นยังไงนะคะ ฮึบ โอเค ติ้ง นี่นะคะ โอ้ สีสวยนะ นี่ เป็นสีออกโทนส้ม นูดไหม นูด แต่นูดแก่ๆนะคะ ก็น่าจะเป็นสีที่หลายๆคนชอบเป็นออก coral นะคะ สี่หนึ่งห้า นะคะ Pink in the Afternoon ค่ะตัวนี้ แล้วก็จะมีอันเล็กๆจิ๋วๆนะคะ อันแรกเป็นของ Hada Labo เนาะ อันนี้เป็นตัวที่นีน่าใช้ประจำอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เคยรีวิวให้ดูกันแล้วนะคะ ตัวนี้เป็น Hydrating Lotion นะคะ อันนี้เป็นสูตรสีขาวนะคะ ตัว เอ่อสูตรสำหรับผิวธรรมดาถึงผิวแห้งเนาะ แล้วก็เพิ่ม hyaluronic acid สี่เท่าเนาะ ตามที่เนี่ยเคยรีวิวนะคะ สามารถคลิกไปชมที่ YouTube เนี่ยได้นะคะ เคยรีวิวเป็นรูปแบบวิดีโอให้ดูแล้วเนาะ ส่วนอีกอันนึงอันจิ๋วนะคะ อันนี้เป็น วาย เอส แอล นะคะ อันนี้เป็นนั่นอันน้ำหอมใช่ เป็น Yves Saint Laurent นะคะ Le Homme Eau de Toilette นะคะ ข่าวดีค่ะ หมดแล้วถุงแรก ตริงเกลี้ยงไม่มีเหลืออะไรนะคะ เรามาต่อกันที่ถุงที่สองนะคะ ถุงนี้ก็ใหญ่ไม่แพ้กันนะคะ เริ่มแรกนะคะ เฮ้ยทำไมเรามียูทิปอีกอันหนึ่ง อันนี้เหมือนอันแรกเลยไหม เดี๋ยวนะขออนุญาตเปิดก่อนนะคะ เหมือนเดทเลย ตริงนะคะ เรามียูทิปเพิ่มนะคะ อีกอันหนึ่งนะคะ ต่อมา ขอบคุณยูทิปนะคะ ให้มาตั้งสองกล่องเลย ต่อมานะคะ อันนี้เป็น Cosmagic นะคะ Envy Series เป็นเขาบอกเป็น Premium White Booster Serum แหละ โอเค ขออ่านนิดๆนะคะ ข้างหลังเขียนว่าที่สุดของโลชั่นบำรุงผิวกาย เพื่อผิวขาวออร่านะคะ กระจ่างใสสีผิวเรียบเนียนสม่ำเสมอทั่วเรือนร่างนะคะ มีส่วนผสมพรีเมียมระดับเคาน์เตอร์แบรนด์คือ Galactomyces โอเค หรือ Pitera นั่นเองนะคะ ก็น่าจะเป็นโลชั่นสำหรับให้ผิวขาวอะเนาะ ข้างในจะเป็นรูปร่างลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ โอเค แบรนด์นี้ก็ไม่เคยได้ยินเหมือนกันนะคะ ยังไงลองไป search ดูได้เดี๋ยวต้องขอลองใช้ดูก่อนเนาะ นี่นะยังไม่เคยได้ใช้นะคะ ขอบคุณ Cosmagic นะคะ แล้วเราก็มีกล่องอีกกล่องหนึ่งนะคะ เฮ้ย ตริง เขาให้ถุงนี้ผิดหรือเปล่านะ เขาให้หน้าถุงซ้ำสองถุงอ่ะ เขาให้หน้าถุงที่เราเจอเป็นสิ่งที่นีน่าปลื้มมาก ขอบอกเลยว่าอันนี้ได้ใช้แน่นอนนะคะ ตริง <laughs> เป็นขวดนะคะ ขวดเปล่าที่เราเอามาเติมหรือบรรจุสิ่งต่างๆที่เราจะใช้แล้วไปเมืองนอกนะคะ อันนี้เป็นชื่อแบรนด์ คิว วี เอส นะคะ อันนี้เป็น Two Travel Bottles นะคะ อย่างละ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร พอดีเลยกับ เอ่อ limit ที่ทางสายการบินให้นะคะ ก็เอามาเติมได้นะคะ ดูน่ารักกุ๊บกิ๊บน่ารักมากเลย ขอบคุณ คิว วี เอส ค่ะ ต่อนะคะ มีอะไร มี เอ ทู ดี นะคะ เอ ทู ดี นะคะ มีนี่ค่ะ เป็นตัว Pearl Aura นะคะ Brightening three Days Trial Kit นะคะ จะเป็นตัวขนาดไซส์ทดลองนะคะ เดี๋ยวนะเปิดให้ดู นี่ เป็น Essence นะคะ บำรุงผิวค่ะ สามารถพกพาไปต่างประเทศต่างจังหวัดได้นะคะ สะดวกใช้งานง่าย แล้วก็อีกกล่องหนึ่งอันนี้เดาว่าเป็นสำลีนะ เดี๋ยวลองดูก่อน อ่ะใช่นะคะ เป็นสำลีนะคะ เอาไว้ เอ่อ ทำความสะอาดเมคอัพหรือว่า ลงโทนเนอร์ได้นะคะ ขอบคุณนะคะ เอ่อ เอทูดี ค่ะ ส่วนอันนี้นะคะเป็น Princess Story นะคะ Black Diamond Liner นะคะ เป็น Eyeliner ค่ะ อ๋อ มันเป็นของยี่ห้อเมลินดานะคะ เมลินดา Princess Story นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิด ข้างในให้ดูดีกว่าว่า ตัว แพคเกจจิ้ง เป็นยังไงนะคะ น่ารักดี เมลินดาปกติเราจะรู้จักแต่ eyelash ของเขาเนาะ อ่า เป็นลักษณะ อายไลเนอร์จิ้มจุ่มนะคะ นี่นะคะ โอเค ขอบคุณเมลินดานะคะ ต่อค่ะ มีอะไรอีก เอ่ม ก็จะมีมิลเล่นะคะ ตัวนี้เป็น เครื่องสำอางแบรนด์เกาหลีนะคะ เป็น Max Black Gel Liner Waterproof นะคะ น่ารักมากมาย มิลเล่นี่ always ฟรุ้งฟริ้งน่ารักอยู่แล้วนะคะ อันนี้เป็น eyeliner ชนิดดินสอนะคะ เนื้อเจลค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้เป็น twelve plus นะคะ เป็น Secret Romance Perfume นะคะ เป็นน้ำหอมนะคะ ขวดเล็กๆ พกพาง่ายนะคะ เขาบอกว่า เอิ่ม หัวน้ำหอมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากฝรั่งเศสค่ะตัวนี้ และสุดท้ายนะคะ อันนี้เป็นน้ำหอมเหมือนกันนะคะ จากโปโลนะคะ นี่เป็นโปโลแบล็กนะคะ เอ่อ น่าจะสำหรับผู้ชายไหมอะ ต้องลองเทสกลิ่นดู ว่าเป็น โทษนะคะ อืม <laughs> เป็นกลิ่นผู้ชายค่ะ เรียบร้อยฉีดใส่ตัวเองเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ก็แมนไปสักพักหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นโปโลแบล็กสำหรับผู้ชายนะคะ เดี๋ยวเอาไปพี่ชาย มีอะไรอีกไหม นอกนั้นจะเป็นของค่อนข้างซ้ำ อ๋อ มีตัวนี้ค่ะ เมื่อกี้ ดับเบิลยู เซเว่น ที่น่าเปิดให้ดูเนาะ จำได้ใช่ไหม ตัวนี้จะเป็น เอ่อ In the Night นะคะ ส่วนอีกอันนี้นะคะ จะเป็นอีกสีหนึ่ง อันนี้ชื่อว่า In the Buff Lightly Toast นะคะ เอ่อ สีจะมี สิบสอง สีเท่ากัน แต่ว่าสีข้างในจะไม่เหมือนกัน เดี๋ยวเปิดให้ดูเทียบดีกว่า อ่า อันนี้จะใกล้เคียง Naked นะคะ รูดเลย อันนี้คือ In the Night เมื่อกี้ที่เราโชว์ให้ดูนะคะ ส่วนอันนี้ ตริงนะคะ อันนี้จะเป็นโทน เอ่อ natural นะคะ natural มากกว่า ชื่อว่า lightly toasted นะคะ ซึ่งเขาบอกอันนี้จะเป็นโทนชื่อว่า natural nude นะคะ eye color palette ส่วนนี้เนี่ยจะเป็น smoky shades นะคะ eye color palette ก็ ลองไปดูกันได้นะคะ ราคาเท่าไหร่หรอ ราคาไม่ได้เขียนไว้ให้ดูแหละ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ อันนี้หมดแล้วทุกอย่างหมดเกลี้ยงนะคะ เป็น นอกนั้นจะเป็นของที่ซ้ำกันนะคะ ทุกอย่างของในนี้นะคะ สามารถไปหาซื้อได้ที่ร้าน Eve and Boy นะคะ จริงๆในกรุงเทพนะว่ามีสาขาที่สยามสแควร์เนี่ยรู้แน่ๆ เป็นสาขาที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็สวยมากๆนะคะ สามารถเข้าไปดูได้แล้วก็ของของใน Eve and Boy นะคะ จะลดราคาค่อนข้าง อาจจะผลัดเวียนกันนะคะ บางทีตัวนี้ลดตัวนั้นไม่ได้ลด แล้วก็มาอีกทีหนึ่งตัวนี้ลดแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ลองไปหาซื้อกันดูได้นะคะ ของของ Eve and Boy ก็เป็นของแท้ทั้งหมด แล้วก็ราคาก็จะมีโปรโมชั่นดีๆ ให้เราได้ดูกันเรื่อยๆนะคะ ให้สาวๆได้ไปเลือกใช้กันนะคะ ก็ลองไปดูกันได้นะคะ ของทั้งหมดวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกๆแบรนด์มากๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญขอขอบคุณ Eve and Boy นะคะ แล้วก็ขอบฟ้า พี อาร์ มากๆนะคะ ที่ให้นีน่าไปร่วมงานนะคะ การเปิดตัว Renovation Shop ใหม่ล่าสุดที่สยามสแควร์นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณ Eve and Boy มากๆนะคะ วันนี้น่าไปก่อนนะคะ แล้วก็ของทั้งหมดนะคะ ขออนุญาต ค่อยๆทยอยแจกกันละกันเนาะว่าจะมีเขาเรียกอะไรอะมีโอกาสแจกอะไรครบ หกแสนไลค์ไหมหรืออะไรเงี้ยค่ะ จะค่อยๆทยอยแจกเรื่อยๆนะคะ แล้วก็บางตัวจะขออนุญาตลองใช้ก่อนเพราะเป็นตัวใหม่ไม่เคยได้ลองจริงๆนะคะ จะลองใช้แล้วก็อาจจะมาอัปเดตรีวิวอะไรเพิ่มเติมเนาะ ขอบคุณ Eve and Boy มากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย